มุมน้ำเงินนั่นก็คือลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนครับชื่อจริงชื่อนายกายศักดิ์ศรีสะอาดวันนี้เขากลับมาเจอกับคู่ปรับเก่าของเขาอีกครั้งนั่นก็คือธนาขุนแผนศิษย์น้องเล็กครับนายพิเชษเทียนขุนทศครับเอาละครับและอย่าลืมครับติดตามความมันระดับโลกได้แบบนี้ทุกวันนะครับเจ็ดวันเต็ม max ทางช่องนาวยี่สิบหกและทางออนไลน์ของ max muaythai ครับโอ้โหเปิดฉากเดินเบียดเข้าใส่ก่อนเลยครับทางด้านลาวสตาร์เคยเสมอกันมาแล้วหนึ่งหนครับ
ประเภท ประเภทถอยหลังหกล้มเลยครับลาวสตาร์น้องชายของเมืองลาวปุ๋ยโฟแมนครับ อ่า
เอาละครับ ล่าสุดฟอร์มดีครับทางด้านขุนแผน ส่วนทางด้านลาวสตาร์ไปแพ้คะแนนให้กับเทิดไทยเล็ก muaythai วีหมิงมาครับ
พยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับลาวสตาร์ขยับมาทิ้งด้วยหมัดซ้าย ขุนแผนพยายามจะเล่นงานฐานล่างเจอเล่นงานฐานล่างคืนเลยครับเกลือจิ้มเกลือเลยครับลาวสตาร์ถีบซ้ายไว้
นี่แหละครับซ้ายนะแกสวนเลยครับ โอ้หนก่อนเนี่ยเตะเจาะยางจนวุฒิชัยเล็กลูกบ้านใหญ่นั้นยางระเบิดครับ วันนี้ก็ยังใช้แผนนั้นเล่นงานทางด้านเจ้าลาวสตาร์
โอ้โหเกี่ยวมาพยายามจะลงล่างเลยครับขุนแผน ลาวสตาร์ไม่สนครับ เจาะยางคืนเหมือนกันครับลาวสตาร์
เอาละครับ ด้านลาวสตาร์วางด้วยซ้ายหน้าบ้างครับ ขุนแผนพยายามจะเกี่ยวแม่ไม่ได้ครับหลุดโอ้ยแม่ขาหลักปักพื้นนี่แกหวดเลยนะครับ เอาละครับ
ลาวสตาร์พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับ
อ้าวแม่ถีบกระเด็นครับแต่กรรมการเรียกมาปรับทัศนคติก่อนครับ ติดชึ่งอย่างนี้ไม่ดีครับต้องออกอาวุธครับ
ลาวสตาร์ขยับเข้ามาล็อกใน พยายามจะกดแขนไว้ครับจังหวะไล่แขนยังทำอะไรกันไม่ถนัดกับการต้องแยกออกมา
เอาละครับ จี้เข้ามาใหม่ครับพยายามจะเสยด้วยอัปเปอร์คัตขวาเอาละครับขุนแผนจิ้มหมัดหนึ่งสองคืนแล้วบวกด้วยหมัดขวาอีกทีครับ
อืมลาวสตาร์ขยับมาปักด้วยศอกขวาแล้วล็อกในขุนแผนไล่แขนลาวสตาร์เสียบด้วยขวาทันที
เอาละครับซ้ายหน้าโว้ยเอาหน้าเริ่มมีอาการแล้วครับทางด้านลาวสตาร์
โอ้ย โอ้โหดูครับขยับมาตบด้วยฮุกซ้าย พยายามจะเลือกเลยครับขุนแผน
โอ้แล้วไม่ ไม่มั่วไม่สีสัวด้วยนะครับนี่ครับโอ้พยายามจะออกแบบเน้นๆครับ เอาละครับลาวสตาร์เริ่มมีอากับอาการให้ทางด้านคู่ต่อสู้ได้เห็นแบบนี้เนี่ยลำบากนะครับ
อืม อย่ามาปักด้วยศอกซ้ายลาวตาล็อกในได้
เอาละครับแยกออกมา ลาวสตาร์แม่ปกตินี่มันเป็นประเภททนทายาทครับ
อืมขุนแผนพยายามจะเน้นเลยครับลาวตาถีบซ้ายไว้
นะครับเข้าในมา พยายามจะไล่แขนครับตีด้วยขวาก่อนครับลาวสตาร์ เอาละครับขวาหลุดไปครับ ด้านขุนแผนก็พยายามจะจับจังหวะวางด้วยแข้งขวาโต้คืน
ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเอาแล้วครับสปีดการออกหมัดหมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับยกแรกต้องบอกว่ามีตำหนิซะแล้วครับทางด้านลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมน โดนเล่นงานไปที่บริเวณต้นขาทางด้านซ้ายครับ แล้วเริ่มจะมีกับอาการให้เห็นครับ โอ้ระยะหลังนี่ขุนแผนนี่เป็นประเภทจอมบั่นขาเลยครับ ดูภาพช้าครับนี่ครับเล่นงานมาแต่ละทีครับโอ้โหแต่ว่าไม่รีบไม่ร้อนครับพยายามจะเน้นเน้นทุกลูกครับจังหวะเตะขาของทางด้านขุนแผน เอาละครับ หายเจ็บหรือยังยังไม่ทราบเดี๋ยวมาดูกันต่อในยกที่สองครับ อยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับทางด้านลาวสตาร์ต้องเปิดเกมบุกครับ
พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับขุนแผนแกล็อกในลาวสตาร์พยายามจะไล่แขน แล้วก็วงในเหน็บเป็นคนละดอกคนละที
อ้าวนี่ครับมาถึงตัวครับไม่พยายามไม่ปล่อยให้ทางด้านขุนแผนได้มีโอกาสเตะขาครับ
วงในขุนแผนกดแขนและฟันด้วยศอกขวา ลาวสตาร์พยายามจะเร่งเครื่องนะครับขยับเข้ามาขุนแผนพยายามจะเจาะล่างนะครับ
เอาละครับมัดล่างพยายามจะเด้งครับ ขุนแผนเกาะคอเอาไว้ ถอดได้ไหมตีไม่ทันครับ
ลาวสตาร์ขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาวางแข้งขวาเจอหมัดขวาสวนแล้วสวนด้วยแข้งขวาเลยครับขุนแผน วันนี้เลือกเลยครับดูครับ
โอ้โหแล้วมาแต่ละทีท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าคัดมาทั้งสิ้นครับ อ่าครับหวดไปที่ช่วงล่าง จิ้มด้วยหมัดขวาลาวสตาร์พยายามจะบวกคืนครับ ต้องไล่ให้จนกระดานนะครับทางด้านลาวสตาร์
โอ้ ดูครับจังหวะออกอาวุธของแกนี่วันนี้นี่เนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยครับขุนแผน
โอ้ต้องปรับกลยุทธ์ใหม่เลยครับลาวสตาร์แข้งขวาอัดเข้ามาพยายามจะฟันศอกสวนคืนแล้วนี่ครับ สุดท้ายต้องซ้ำไปที่บริเวณต้นขาซ้ายครับทางด้านขุนแผนเอาละครับไล่จี้เข้ามา
โอ้ลาวสตาร์พยายามจะเบียดเข้าหาเลยครับล็อกในได้ขุนแผนกดคอไว้เลยครับ
เอาละครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับ ขยับต่อครับวางแข้งขวาระยะประชิดครับ ตั้งไว้วงในลาวสตาร์พยายามจะขวางหน้าแทงแทงเอ้าโอ้แล้วตีถึงหน้าเลยครับ
โอ้โหดูครับจังหวะขวางหน้าของลาวสตาร์เอาแล้วครับเริ่มที่จะทำเกมของตัวเองได้แล้วครับลาวสตาร์ พยายามกระโดดเข่าลอยใส่เบียดเข้ามา ทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้จังหวะเล่นเครื่องของแกทำได้ดีครับตบด้วยฮุกซ้าย เสียบด้วยเข่าขวา
โอ้โหท่านผู้ชมครับเอาละครับสถานการณ์พลิกผันอีกแล้วครับเอาละครับจังหวะฟันศอกแล้วเสียบในลาวสตาร์ค้ำไว้วางด้วยแข้ง
โอ้โห ลาวสตาร์บอกว่าผมโดนของคุณได้แต่คุณโดนของผมแล้วเป็นอย่างไร
เอาละครับประกาศศักดาบ้างแล้วครับทางด้านลาวสตาร์ขุนแผนเหมือนจับจังหวะได้แล้วพยายามจะปักหลักบวกวางแข้งขวาอีกที
โอ้พยายามจะเล่นงานช่วงล่างของลาวสตาร์แต่ลาวสตาร์ก็ใช้แข้งซ้ายเลยครับเตะ ขยับมาวางแข้งขวา
เอาละครับขยับพุ่งเข้ามาฟันด้วยศอกแล้ววงในกดแขนเอาไว้ลาวสตาร์ลากมายัดไส้เลยครับ
โอ้แล้วฟันด้วยศอกขวาเบียดมาทิ้งด้วยหมัดขวาเอาละครับเบียดเข้าหาแล้วครับลาวสตาร์
โอ้ท่านผู้ชมครับสถานการณ์พลิกไปพลิกมาศอกขวาอีกทีวางด้วยแข้งเติม
โอ้ดูครับจังหวะเล่นของแกทำได้ดีครับพยายามเข้าหาแล้วครับลาวสตาร์ทิ้งด้วยหมัดขวาอ่าแล้วเสียบด้วยเข่าขวาโอ้ขุนแผนโดนเข้าไปนี่มีอาการสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันครับ
โอ้โหสะบักสะบอมครับท่านผู้ชมครับโดนอีกแล้วครับเสียบซ้ายขุนแผนโดนจิ้มลำตัวเอ้าแม่สีหน้าการไม่ดีแต่ยังคืนได้ครับ
โอ้ ย อ่าขยับเข้ามาพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วครับ
ล่วงลงไปครับเอาเลยครับท่านผู้ชมครับ ยุ่งแล้วครับ เสียนับครับทางด้านขุนแผนศิษย์น้องเล็กครับ
โอ้โห
โอ้นับเจ็ดนับแปดครับในช่วงปลายยกครับแล้วหลักคังช่วยเอาไว้ครับหมดยกที่สอง
อ่า โอ้ โหนี่แหละครับ ต้องยอมรับในเรื่องหัวจิตหัวใจของลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนจริงๆครับ
กลับกลายเป็นซีรีส์ดราม่าอะไรครับท่านผู้ชมครับ ยกแรกโดนขาครับแล้วสะดุ้งครับทางด้านลาวสตาร์เจอแข้งของทางด้านน้องขุนแผนศิษย์น้องเล็กเล่นงานเข้าไปแต่ว่ายกสองครับ การเปลี่ยนแผนครับ ปรับกลยุทธ์ใหม่ครับนี่ครับมาโดนก่อนนะครับช่วงต้นแต่ว่าลาวสตาร์พยายามจะทุบลำตัวแล้วมีอาการเห็นชัดเจนเลยครับ
อืมพอมีอาการปั๊บนี่แกมาเป็นชุดเลยครับดูครับโอ้โห
เอาละครับ ตอนนี้เหลือเหลือเวลาอีกสามนาทีสุดท้ายครับ คู่นี้เคยเสมอกันมาครับ วันนี้ลาวสตาร์ได้นับมาแล้วครับตุนเอาไว้ในกระเป๋า
ขุนแผนเปลี่ยนแผนแล้วครับพยายามจะล็อกในแต่ลาวสตาร์ไม่สนก็พยายามจะขวางหน้าและเสียบ
ครับไล่จี้เข้ามา ค้ำเอาไว้ครับ ครับพยายามจะเข้าในฟันด้วยศอกก็ไม่ยอมให้ลาวสตาร์ได้ต่อยถนัดแล้วครับ
ลาวสตาร์ยังคงเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาปักด้วยศอกซ้ายขยับเข้ามาเออแล้วลงล่างครับแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายล็อกในได้ พยายามจะขวางหน้าครับขุนแผนพยายามจะเด้งเข่าสู้
โอ้โหแล้วนี่ครับจังหวะฟันกึ่งหมัดกึ่งศอกครับ มาครับเร่งมาอีกชุดครับทางด้านขุนแผน ลาวสตาร์ทิ้งแม่พยายามจะค้ำไว้ด้วยซ้ายโดนแข้งขวาเก็บได้ไล่จี้เข้ามาหมัดหนึ่งสอง แล้วมัดในครับตีเลยครับขุนแผน
ขุนแผนพยายามจะเล่นงานลาวสตาร์ด้วยวงในตีด้วยเข่าขวา
เริ่มฉายเป็นชุดได้แล้วครับนะขุนแผนแม่กลับเข้าสู่ฝั่งได้เร็วครับ
พยายามจะเหน็บด้วยเข่าขวาลาวสตาร์ล็อกล่างตีด้วยขวาคืน
นะครับ มาอีกแล้วครับหมัดหนึ่งสองของลาวสตาร์แล้วกดเอาไว้ กระซวกเลยครับ แม่ขุนแผนแกไม่ยอมครับเน้นที่วงในครับอุ้ยแม่ขวาชิงตัดลำตัวก่อนครับแล้วกระชากมาเสียบได้ไหม ตีด้วยขวาครับแต่เจอกำแพงเข่าของทางด้านขุนแผนกั้นเอาไว้
โอ้พยายามจะงัดศอกมาเป็นตัวช่วยแล้วครับลาวสตาร์โดยเฉพาะศอกขวาครับพยายามมาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกในตีด้วยขวา
เอาละครับแล้วแม่เข็นครับเข็นอยู่นานครับลาวสตาร์ เอาละครับขุนแผนเดินขยับเข้ามา ลาวสตาร์รวบขุนแผนตีตี แล้วตีอีกทีครับสามดอกเน้นๆจัดให้กับทางด้านลาวสตาร์ครับ
โอ้โหพยายามจะเร่งเกมเลยครับขุนแผนแต่เจอศอกขวาของลาวสตาร์ลาวสตาร์ล็อกในได้ตีด้วยเข่าขวาขุนแผนพยายามจะสวนด้วยเข่าขวาคืน
โอ้ยกนี้เร่งจับในตีได้ดีครับ เอาละครับลาวสตาร์ไม่สนครับฟันศอกและขวางหน้ามัดตีอีกที พยายามจะเหน็บบริเวณลำตัวสะสมไปเรื่อยเลยครับให้ทางด้านลาวสตาร์นั้นแผ่วครับ
ทิ้งด้วยหมัดขวาขยับมาโอ้โหเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วเสียบด้วยเข่าขวาแล้วโหนตัวขึ้นไปฟันด้วยศอกขวาฟันด้วยศอกขวาเลยครับลาวสตาร์จังหวะเร่งของแกที่ทำได้ดีครับ
โอ้เป็นมวยที่หาจังหวะโชว์ได้ครับเอาละครับขุนแผนตีมาอีกครั้ง มาต้องหาจุดเปลี่ยนสำคัญเอาคืนให้ได้ก่อนนะครับทางด้านขุนแผน
ลาวสตาร์ทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้แกต่อยอ้อมมาจากข้างหลังเลยครับแล้วล็อกในลัดล่างตีด้วยขวา
เอาละครับโค้งสุดท้ายครับ ขุนแผนยังเป็นฝ่ายขยับเดินแม่เอ้า เราตามแม่เห็นคู่ต่อสู้ผ่อนครับพุ่งเข้าหา
อืม พอคู่ต่อสู้ผ่อนนี่แกเร่งเครื่องทันทีเลยครับลาวสตาร์ล็อกในได้ตีด้วยขวาขุนแผนพยายามจะโต้ด้วยเข่าขวาคืน
โอ้พยายามจะแซะไปเรื่อยเลยครับ เอาละครับ ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ คู่ที่สามของรายการครับคู่มวยมันประจำรายการในวันนี้ในรุ่นพิกัดสี่สิบห้ากิโลกรัมระหว่างทางด้านนักชกไทยครับขุนแผนศิษย์น้องเล็กตัวแทนจากประเทศไทยในมุมแดงครับ กับทางด้านลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนจากลาวนักชกในมุมน้ำเงินครับ ในยกนี้พยายามจะเดินเครื่องที่วงในครับ พยายามจะจับในมัดเด้งตีแต่นี่ครับจังหวะกระชากหักเหลี่ยมของทางด้านลาวสตาร์ครับ โอ้แกมีจังหวะพลิกจังหวะหักและจังหวะโชว์ได้เนื้อเนื้อเหมือนกัน อืมนี่แหละครับ โอ้โหหลังจากเคยเสมอกันมาครั้งนี้ก็ยังมันและสนุกเช่นเคยนะครับแต่ว่าผลการตัดสินจะออกอย่างไรเงินรางวัลจะแตกหรือไม่ไปลุ้นครับ
หลังจากผ่านไป สาม ยกช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the final prize.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Fighters for blue and red corner.
Max Muay Thai mobile app.
ชกกันมันแบบนี้นะครับ รับไปเลยเงินรางวัล fighter คนละ ห้าพัน บาท
Both boxer win a fighter prize of five thousand baht each.
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Blue Corner, ลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมน
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปนะครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากลับมามันกันต่อ Don't go anywhere. We will come back after the break. This is the champion Muay Thai.